สีสวยจัง แล้วมันไม่เลื้อยเลย
คุณหมอไม่กลัวใช่ไหมครับ
<laughs> กลัวครับ
ก็แค่ตกใจหัวมัน
<laughs> อ่าอ่ายังไม่ชินยังไม่ชิน
นี่โหนี่สวยมากอ่ะ
สวยครับสวยแล้วดิหน่อยมันตัวขนาดนี้
อีกหน่อยนะ
อ่า โอ้มันยาวสิบเมตรงูยาวที่สุดในโลกงูบ้านเราเนี่ยแหละฮะ
หมายถึงว่าเหลือมบ้านเรา
เป็นงูบ้านเราเลยที่เจอตามท่อที่คลองสามวาที่กำลังดังๆเนี่ยแต่พวกนี้มันพัฒนาไงพัฒนามาเป็นสัตว์เลี้ยง
สีมันสวยมากเลยตัวเนี้ย
มันมีชื่อสีไหมฮะ
มีครับ
พี่เก่งมีชื่อสีไหมครับคุณหมอถาม
มีครับมี มีมีใช้เห็นแมสผมไหมสีขาวผมวางไว้แถวๆเนี่ย
เอ่ออันนี้เป็น Golden Child ครับ
ตอนก่อนเข้า
โกลเด้นชาย
Golden Child Motley
อ่าเป็นม็อบระหว่าง golden child กับ motley มารวมกัน เลยออกมาเป็นดำ
อืม เหลือบดำ
เหลือบดำแต่อย่างนี้เรียก tiger tiger ถ้า tiger ถ้าเป็นเผือกก็จะเป็นแบบ
หัวมัน
สีเหลือง เผือกก็จะมีอยู่สามสี่สี่สี่อย่างก็คือเป็นขาวเหลือง white phase แล้วก็ lavender purple แล้วม่วงอ่อนม่วงเข้มเขาเขาเป็นอย่างนั้น
ชื่อน่ารักใช่
อ่าฮะ
กินอะไรอะครับพวกนี้
อันนี้กินน่องไก่ครับเราไม่ได้ให้กินของเป็นนะคือบางคนคิดว่างูเลี้ยงจะต้องกินของเป็นกินหนูกินอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
กินสุกแล้ว
อืม
กินน่องไก่เลย
ไม่งั้นมันจะมีคาวเลือดนะ
อ่า
มันก็มีอยู่แล้วน่องไก่ก็มี
มันมันเราพัฒนาไงเราพัฒนาให้มันกินคือมันไม่ต้องล่า
ฮะ
ใช่มันเป็นสัตว์เลี้ยงคือตอนนี้ผมคุยกับกรมแล้วว่าเนี่ยงูเหลือมที่พัฒนาสีสันและลวดลายต้องคือเป็นสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ เพราะว่ามันไปธรรมชาติก็ไม่ได้
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่รอดที่พี่บอก
อยู่ไม่ได้ครับ อ่าอย่างเงี้ยมันไม่หนีเห็นไหมมันไม่หนี ปกติงูธรรมดาพุ่งเลย
มันไม่ต้องหนีแล้วพิธีกรผมหนีไปแล้ว